ดูมันเพิ่มปรุงข้าวไข่เจียวนะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรส ปลา แล้วก็ ผงนัวนิดหน่อยนะครับผม นี่ เมนูน้ำเพิ่มหนาวมื้อนี้ใส่เสื้อกันหนาวเลยวันนี้เป็นฝนตกนะครับ ฝนตกห้ามเข่าครับผมไฟเพียวเข่านี่ แต่มันตกลิ้นๆนะครับผมพอลิ้นๆนะครับ บรรยากาศดีๆครับผม เหมาะสำหรับคนมีคู่ครับผม แต่น้าเพิ่มจังหน่อยก็มีคู่แล้ว วันที่19พี่น้อยก็จะกลับแล้วนะครับ
ไม่รู้
ดูในเฟซพี่เพิ่น
เออ
ได้กลับไทยแล้ว
นู่นน่ะ19ก็อยู่กรุงเทพอีก14 วัน
<laughs> กักตัวก่อนป่ะครับ
กักตัวดิ
อ๋อ เดี๋ยวก็จะไม่หนาวแล้วนะเพิ่ม น้ำมันลงไป <coughs> เตรียมผักครับผม แครอท เห็ดหูหนู ที่เด็ดเลยครับเห็ดหูหนูผัดแซ่บมากเลย แล้วก็ ดอกกระหล่ำ เห็ดหูหนูเยอะๆครับแซ่บกึดๆ นี่ขาดอะไรเลยข้าวโพดอ่อนครับผมหวาน
มีอะไรอีก
นี่นะครับดวก น่าจะพอแล้วล่ะครับผม เอาสีเขียวๆตัดให้มันสวยหน่อยนะครับมีอะไรเขียวๆ
มีอะไรไม่มี
ไม่มีแล้วโอเคครับผม
นะ นะ
คะน้าหน่อยให้มีสีเขียวนะครับ ขาดบรอกโคลี่ครับถ้ามีบรอกโคลี่นี่สุดยอดเลย ผักฤดูนี่หายากครับผม คะน้าฮ่องกงด้วยครับผมต้นอวบๆ อุ้ย เร่งไฟแล้ว น้ำมันเยอะๆครับผมรับรองกรอบมากครับผม อากาศหนาวๆไข่เจียวร้อนๆ โอ้ฟูๆครับผม ไม่ต้องข้าวเยอะนะครับผม เดี๋ยวกินข้าวแรงไม่ได้ นี่ครับเราไปรินน้ำมันออกแล้วก็โอ้โห เทน้ำมันออกแล้วมาเจียวต่อครับผมนี่
กรอบนอกนุ่มในครับ
กรอบนอกนุ่มในเพิ่มมา ใส่หมูสับสักหน่อยนะเพิ่มบอกโอเคครับผม รับรองนัวแน่ครับถ้าใส่หมูสับขึ้นมาอีก พริกตบ โอ้โห ผักรวมลงไปครับผม ผัดผัก ไฟแรงๆแบบนี้ครับ ซุปมาเลย หนึ่งกระบวยไปเลย ที่ ซอสหอยมาแล้ว2 ช้อน ปลา ซอสรส สีขาว น้ำตาลหวาน โอ้น่าจะแซ่บมากครับผมสุดยอดเลย ลองซุปครับผม ซุปกรอบๆหอมๆ โอเคครับ
ซุปหมดแล้ววันนี้
ไม่เป็นไรครับผม
น้ำซุปหมดเกลี้ยงเลย
มาครับผม มันแบบลงเสือเลยครับนี่แต่ว่าเวลากินแซ่บพวกเราครับนี่ ข้าวไข่เจียว ร้อนๆครับผมผัดผักรวมมิตร ลองข้าวไข่เจียวก่อนเลยครับผม ลองแบบ original กันครับผม original แบบยังไม่ใส่อะไร มาครับ ผัดผักครับที่นี่ ผัดผักรวม ไม่ได้เพิ่มไม่ต้องห่วงครับผม ชอบมาก เค็มหมูสับนิดหน่อยอร่อยเลยครับผม นะบวกกับไข่เจียวขึ้น สุดยอดเลยผมกลมกล่อมมันนัวดีครับผมผักน้ำหวานก็กรอบขึ้น หมักพริกก็เติมพริกน้ำปลาครับผม ผมหมักซอสพริกเอาพริกลงไป โอ้แซ่บมาก ครับเดี๋ยวมองหาผักผัดนี่ครับผม ผัดผักกันหรอก <laughs> มันจะแซ่บมากครับผมถ้าผัดแบบเข้มข้นอย่างนี้ครับผมจะผัดแบบน้ำจุ้งลวงบ่แซ่บครับทางสินี่สุดยอดเลย ผัดแบบน้าเพิ่มครับผม บ่ต้องให้น้ำมันหลายครับผม พอพริกลงไปยิ่งสุดยอด แซ่บมาก กินแบบ Luk Esan ก็ไม่เหมือนใครครับผม ใส่ผสมลงไปเลยครับผม นัวมากเลย เข้มข้นทุกหยด ต้องเผ็ดๆครับผม มาครับจัดเต็มนะครับวันนี้ พริกเป็นเม็ด ฝนก็ตก อาบน้ำหนาวฝนตกกินข้าวคนเดียว ฟินอีกแบบครับผม แซ่บมาก ผัดผักแบบเต็มหมูสับ สุดยอดครับผม ข้าวโพดอ่อนที่เด็กกูมูก็เห็นหูหนู คนยงห้ามคนเกี่ยวเข่าครับ ส่วนมากครับ เอารถสีเอา รถเกี่ยว แต่ก็ต้องตากเขาเอาลำบากเกี่ยวฝนตก เมนูนี่บอกเลยใครๆก็ชอบผมเอาให้เดียว อันนี้ผัดผักผม สุดยอดเลย พอดีของบ้านใกล้บ้านเพิ่มครับ สุดยอด สบายเลย ฝีมือขันเทพพัดทุกกินมาขึ้น แซ่บมาก จัดแรงๆ ผักหอมมากกรอบ พริกหยวก กับซอส กับหมูสับน้ำเยิ้ม แห้งหอม สุดยอดครับผม ปรุงรสกับเน้นน้ำมันหอยสักหน่อยครับผมแซ่บมาก ผมผัดกะเพรา นะคุณแบบนี้น้ำซุปหมด แซ่บมาก ผัดผักครับผม ไปแล้วครับผมไปแล้วครับ มาชมมีดอกเหลืองๆอยู่หน้าบ้านครับผมสวยมากเลย เหลืองอลามเลยครับผม ฝนตกเถิบเข้าไปเลยนะ ฝนจะโดนลิ้นหุบออกมาทำไมลิ้นนะ แลบออกมาทำไมลิ้นนะ โอ้ยอยู่บ้านเดียวคนเดียวถึงไปตลาดแล้ว ไปนอนต่อไปอากาศดี นอนต่อไปเร็ว